เหรียญดอกจิก หลวงพ่อคร วัดบางแซะ ปี สองพันห้าร้อย เหรียญรุ่นแรก ดูยังไง ไปชมกันครับ หนึ่ง เนื้อเกิน หรือเหรียญซ้อน ซึ่งเกิดจากการเขยื้อนของเหรียญเวลาที่ตัด สอง เส้นคมๆ จากหูไปจรดยันขอบเหรียญจะคมมากครับ และที่ผมวงไว้ในร่องจะไม่มีเนื้อเกินใดๆทั้งสิ้นจะเรียบเนียน ของเก๊จะมีตุ่มเล็กๆ เม็ดเล็กๆ อยู่ในร่องที่วงไว้ครับ สาม หลังเหรียญ หูเจาะจะเจาะจากหน้ามาหลัง จะมีเนื้อปิ้นเกิน สี่ คำว่าอุพระอุโบสถ คำว่าพระอุจะไม่มีไม้เอก ส่วนใหญ่ของลอกเลียนแบบจะมีไม้เอก ห้า พื้นผิวของเหรียญจะเกิดเป็นเส้นเสี้ยน เนื่องจากบล็อกและพิมพ์ ถ้าท่านเหรียญรุ่นสอง หลวงพ่อครวัดบางแซะ ปี สองพันห้าร้อยสอง ไฝแตก ดูยังไง ไปชมกันครับ หนึ่ง ชื่อก็บอกอยู่ว่าไฝแตก ไฝแตกคนมาเลเรียกเหรียญเก้า ก็คือไฝเป็นเหมือนเลขเก้า ไทยครับ สอง หูเหรียญจะต้องซ้อนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนก็ตามนะครับ ต้องซ้อนกันอย่างนี้นะครับ ซ้อนกันดังเช่นในภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนก็ตามนะครับ สาม ขอบเหรียญจะมีผดนะครับ ผดเกินเกิดจากบล็อกนะครับ ตามที่วงไว้เลยครับ สี่ หลังเหรียญจะต้องมีรอยจิกนะครับ เกิดจากการที่น่าจะมีเศษอะไรไปติดนะฮะ มันจะเป็นรอยจิกเป็นรูนะครับ ย้ำนะฮะ เป็นรู เป็นรอยจิกแบบนี้ทุกเหรียญนะครับ และห้า รอยเจาะของหูเหรียญนะครับ เจาะจากหน้ามาหลังนะครับ และหก จะมีเส้นวิ่งตรงๆจากไม้โทนะครับ เส้นนี้สำคัญนะฮะ ถ้าเหรียญสวยๆจะเห็นชัดมากครับ หล่อหลวงพ่อคร วัดบางแซะ ปี สองพันห้าร้อยห้า ดูยังไง ไปชมกันครับ หนึ่ง ใบหน้าของท่านดูตรงคิ้วด้านขวามือนะครับ จะยกขึ้น สอง ล่องข้างหัว จะลึกลงนะครับ แล้วขอบข้างจะยกขึ้นนูน แบบที่วงนะครับ เปรียบเทียบกันคนละองค์นะครับ สาม ตรงที่ฐานนะครับ จะต้องคมชัดแล้วก็เรียบตรง ส่วนตรงที่ชี้นั้นจะต้องเรียบเนียนนะครับ ตรงคมชัด เปรียบเทียบให้ดูกันทั้งสององค์ครับ สี่ ขอบข้างจะไม่เท่ากันนะครับ ล่างจะเล็กกว่าบนนะครับ จากล่างไปบนนี่คือเล็กแล้วก็ไปใหญ่นะครับ ตามที่วงเลยนะครับ ห้า หลังองค์พระนะครับ ตรงที่เส้นที่วงไว้จะเป็นรอยกระดกขึ้นนะครับ จะมีทุกองค์นะฮะ เปรียบเทียบกันทั้งหมดสององค์ให้ดูนะครับ ขอบล่างนะครับ จะกระดกขึ้น หก ใต้ก้นขององค์พระนะครับ หรือว่าด้านล่างนะครับ จะเรียบเนียนสนิทไม่มีเนื้อเกินหรือเส้นอะไรทั้งสิ้นนะครับ เจ็ด อันนี้สำคัญนะครับ ท่านใดมีพระอยากจะปล่อย สามารถส่งมาทางไลน์หรือโทรตรงได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ เอ๊ะ ที่สำคัญ สามารถส่งออกบัตรรับประกันพระแท้ได้นะครับ ขอบคุณครับ